มาค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องมามามาค่ะ มาพบกับจิเกไซเดอร์มื้อนี้ แป้ะสะค่ะพี่น้องปลาปลาเทวดาซื้อมาเฮ้อนี่แหละ แล้วก็มีข้าวปุ้น แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเฮาเอ็ดเองซีฟู้ดแล้วเฮาก็ตำอันตำเม็ดมะถั่วดินเสิร์ฟแล้วก็มีไฮไลท์ <laughs> น้ำจันนะคะ แล้วก็มีผักค่ะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็เบิ่ง YouTube นะคะ มาค่ะพี่น้อง โอ้ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งได้ก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่ได้ก็ไม่ต้องเบิ่ง <laughs> ลูลาคอย <laughs> ลูลาคอยก็เบิ่งมามามามิจะนั่งตรงนี้นะคะลักกี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีอีกครั้งนะคะ เพราะว่าอันตอนสวัสดีฮะบ่ได้เห็นเฮานะเนาะพี่น้องมา มามอยกันเนาะ มาค่ะ แป้ะสะ แป้ะสะปะแซะ มาค่ะพี่น้องผัก กับปลานี่แหละเนาะก็กินไป อันนี้น้ำจันต้องเลื่อนมาหน่อยนึงนะคะ มาค่ะพี่น้อง โอ้ยถ้วยเปล่านะคะ <laughs> เสื้อแว่นนะคะ จะมันโดนเสตา มาค่ะพี่น้อง ก็กินไปนี่แหละ ผู้บ่าวกินแล้วล่ะรสพอกพอกรสพอกเออแล้วก็มื้ออื่นก็สิเฮ็ดโรสบีฟให้เพิ่นอืม มาค่ะ โอ้ย เส้นข้าวปุ้นค่ะ โลเองนักเลงพอกันนะ <laughs> มากับพี่น้องปลานิ่นปลานิ่นอันนี้ค่ะบอกฮู้ว่าอืมลูกสาว มันบอกว่าซื้อมาจากร้านไทยแต่ว่า เขาตัดออกมดอันนี้ เอาออกมดห่างกับเอาออกอืม ปกติเราไปซื้ออยู่ไอ ไอ ในร้านจีนนะห้างเขาบอตัดนะหรือว่าเขาซื้อจากร้านจีนมาแล้วเขาเขาไปแพ็คไม่แล้วเขา ตัดเขากับฮูนะนะพูดถึงเนาะพี่น้องเนาะมามาค่ะ อืม อืมอืม ผักโบ เห็นเนาะบ่เป็นอย่างเรื่องหลวงกัน เมื่อคืน เอ็ดคลิปแล้วเนาะ รับสลบสลายผู้บ่าวมาปลุกเอาสี่ทุ่มพี่น้อง อืม รับ อืม เพิ่นว่าอัน สี่ทุ่มแล้วบอกขึ้นไปนอนบอกรับสลบสลาย โอ้ยผู้เฒ่า มาค่ะพี่น้อง ข้าวก็มีอยู่เด้ออืมข้าวอันเลยเมื่อคืนนี้ล่ะ กินบ่ได้หมดนะคะ เออกินบ่หมดก็เลยอุ่นต่อ กินสองสามปั้นเมื่อคืนนี่ค่ะบ่หิวไปเลย น้ำจิ้มแบบแซ่บเลย เอ็ดเอง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลเป็ดนะคะ นั่งบ่ได้เด้อถ้านั่งบ่ได้ดื่มน้ำตาลน้ำจะกินข้าวไม่ได้ <laughs> บ่โน่โหบนเนาะพี่น้องเนาะบ่ซีเรียสเนาะอืม ก็ไป คุยกันไปเมามอย มักกะเบิ่งบ่มักกะบ่ต้องเบิ่งก็จบแค่นั้นอืม เนาะอืม บ่อยากกดไลค์บ่อยากงานกับบ่ต้องกดนะคะ ดามไม่ซีเรียสค่ะดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดู อืม แต่ว่าเบิ่งเยอะเบิ่งเยอะกำลังใจซึ่งกันและกันก็เบิ่งไปอืม ก็กดไลค์กดกำลังเจอให้กันถ้าถ้าว่า บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งแม้แต่หางตาก็ไม่ต้องมาดูนะคะ เนาะพี่น้องอืม ดาไม่ซีเรียส อืม อืมใช้มือแบบนี้ อืม กลางปลา ขอโทษขออภัยเพคะ แม่นบ่พี่น้องเนาะคือเว้าแหละเบิ่งได้ก็เบิ่งเบิ่งบ่ได้ก็บ่ต้องเบิ่งอืม ถ้ากดติดตาม เพิ่มกำลังเจอซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องแม่นบ่อืมค่อยก็เพิ่มกำลังเจอเจ้าค่อยกดติดตามเจ้าเจ้าก็ต้องเพิ่มกำลังเจอค่อยแม่นบ่ก็กดติดตามค่อยประมาณนั้นเนาะ อืม ต้องเปิดเจอเฮากวาง บ่แม่นว่า เจอแต่เฮาคนที่ตามเจ้าของ เจ้าของบ่เปิดเจอติดตามผู้อื่นแม่นบ่ แบบนั้นเขาเรียกว่า selfish เห็นแก่ตัวแม่นบ่พี่น้องนะคะ อืม ค่อยก็ต้อง คนเฮามันมันมันต้องเสียสละก่อนแม่นบ่พี่น้อง อืม ก่อนสิได้อันนี้อันนี้มา บ่แม่นว่า บ่เสียสละอย่างเยอะได้จากของเจ้าของมันไม่ได้นะคะแบบนั้นนะคะต้องต้องเสียสละก่อนนะคะ เข้าใจแบบนี้นะคะ ถ้าปึกถ้าปึกหลายบอกเข้าเจอดอก นะคะ แซ่บอืม ว้าวมามอยเด้อพี่น้องอืม แก้วกับเบอร์เซอร์หลาย <laughs> เพชร อืมก็กินไปตามนี่แหละมามอยไปถ้าเสิร์หลายมันมันแบบโอเวอร์บางครั้งมันกินไม่ได้ แล้วเอสโอเวอร์งัดสปะเนี่ยมันเมื่อไรพี่น้องอืม ก็ต้องเอาตาม step เจ้าของนะคะ เอาแบบว่า ความเป็นอยู่แหละบ่แม่น บ่แม่นแบบนี้ นะคะ ก็กินไปแบบ แบบธรรมชาติ อืมบ่แม่นว่า อันนั้นอันนี้บ่ค่ะ เอาแบบธรรมชาตินะคะ บ่แม่นว่า ฟ้าวกิน กินเยอะได้หลายบ่แม่นอันนั้นพี่น้องอืมบ่แม่นว่า กินแบบเยอะคนเบิ่งเฮาคนติดตามบ่ เฮาเอ็ดของเฮาเฮาเอ็ดไปตามภาษาเฮาอืมมักกะเบิ่งบ่มักกะบ่ต้องเบิ่งนะคะเข้าใจตามนี้นะคะ อืม YouTube คือกัน กดติดตามเฮาแล้วอืม และกับ unfollow เฮาแปลว่าแนวใด กระจอกแท้ อืม ถ้าบอสปอร์ตนะบอต้องบอต้องกดไลค์เลยบอต้องกดนั้นเลยบอต้องติดตาม อืม ใจน้อยสัมปะซิวนี่บอต้องกดติดตามเฮา ถ้ามักคนเจอเยอะอืม กดติดตามกดติดตามเลย มันก็บ่ได้หลบโกนหยัง ก็แค่ขึ้นในใน YouTube อันนั้นอันนี้ขึ้นมาเพื่อ เพื่ออัน เพื่ออัน ไลค์เนาะเพื่ออัน ไม่หยังนะ โพสเออว่าผิดเออโพส แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะมันก็ประมาณนั้นก็บ่ได้รบกวนหยังกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันติล่ะ เนาะ เอาศูนย์ได้ปะเนี่ย <laughs> บ่ลิ้นเด้อพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นแหละอืม เฮากดเพื่อเฮาก็กดเลยเฮาเฮาบ่เคยว่าสิ unfollow เฮาคนนักเลงพอนะคะ สู้ตายค่ะ อืม ใจเกินร้อยอยู่แล้วอืม กดเพื่อกับกดอยู่แล้วบ่ได้ว่ากดกดเข้ากดออกกดเข้ากดออกบ่ ติดตามคือติดตามค่ะ อืม เบิ่งคลิปกันเลยพี่น้อง ว่ามันจักนาทีแล้ว นะคะเดี๋ยวดูแป๊บนึงค่ะ เป็นสิบนาทีเดี๋ยวต่อก่อน เนาะเนาะ แซ่บอืม เดี๋ยวรอบดึกมดเผ็ดข้าวจังสิกินข้าวเนาะพี่น้องอย่ารำคาญค่อยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยถ้าว่าอัน ถ้าว่าไปไปอันเย็บตีนเพื่อก็ได้ขอโทษนะเพคะเนาะพี่น้องอืม ก็กำลังเป็นกำลังเจอให้กันและกันนั่นแหละอืม ย่านว่าถ้าเว้าพี่เจอเพื่อล่ะ ไปเย็บตีนเขาเขาก็ขอโทษขออภัยนะคะ แซ่บ แซ่บค่ะ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืมจุกแห้ง <laughs> เนาะพี่น้อง นะคะ น้ำจันแป๊บนะคะ บ่ได้เด้อถ้าบ่ได้ ดำไม่ได้น้ำจันเนี่ยจะไม่ได้นะคะมาค่ะพี่น้อง น้ำจันแป๊บนะคะ ขอบคุณทุกกำลังเจอเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์เธอเนาะอ่าคอมเมนต์มาก็เป็นกำลังเจอเธอซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง อืมค่อยกับค่อยกับ กดติดตามเจ้า เออค่อยกับว่าค่อยกดติดตามเจ้าถ้าเจ้าบ่เยอะกดติดตามค่อยก็บ่เป็นเผลอเนาะพี่น้องกับกับคำเว้าของเฮาเนาะอืมนะคะขอบคุณทุกกำลังเจอนะคะ บันนี้สิโอพรให้พี่น้องเลยค่ะขอพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเดินทางไปเลยกับเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อพี่น้องขอบคุณมีแต่ความสุขความเจริญอย่าพิเดเลือกกันเด้อพี่น้องพิเดเลือกกันมันบันทอนเจอเนาะมันบ่มีกำลังเจอมันมืดกำลังเจอเนาะพี่น้องนะคะขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคลิปนี้ไว้สันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ งามเถอะได้เปิ่นค่ะน้ำจันแป๊บนะคะกด ปิดคลิป <coughs> ชื่นเจอ <laughs> บ๊ายบาย